สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันธุ์ไม้ by นิตยา ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือต้นกวักมรกตนะคะ วันนี้เราจะมาแก้ไขกันโดนน้ำฝนเยอะ โดนน้ำฝนช่วงที่ฝนชุกนะคะ มีปัญหาหัวเริ่มฝ่อเริ่มเน่านะคะ ก็ต้องมาแก้ไขนะคะ โดยการตัดแต่งรากออกไปนะคะ หรือกระถางออกมา แล้วตรงไหนที่เป็นแผลเราก็ใช้มีดคมๆเฉือนออกตัดออกนะคะ ถ้าไม่นำมาหรือแก้ไขก็จะเน่าทั้งกระถางทั้งต้นเลยนะคะ ตัวนี้ก็ดูอาการไม่ค่อยดีก็ต้องคอยสังเกตนะคะ ต้นไม้ของเรานะคะ บริเวณที่เป็นแผลใช้มีดคมๆตัดเฉือนออกไปนะคะ รากที่ยาวอยู่ เราก็จะต้องตัดแต่งออกไปนะคะ ในหนึ่งกระถาง 11 นิ้วที่เห็นอยู่นี้ ก็จะสามารถนำมาแยกมาปลูกได้อีกหลายกระถางนะคะ ถ้าเราทำลักษณะนี้นะคะไม่ปล่อยให้ต้นไม้ เหี่ยวแห้ง เฉาเน่า ไปโดยไม่แก้ไขนะคะ เราต้อง มาทำลักษณะนี้นะคะ ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่สามารถอยู่ได้ทั้งในน้ำและในดินนะคะ ขยายพันธุ์ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ใช้ใบปักปลูกก็สามารถติดเป็นได้นะคะ ตัวนี้ก็มาแก้ไขแบบนี้ลักษณะนี้ได้นะคะ โดยที่เราใช้น้ำปูนนะคะ ปูนกินหมาก แช่แล้วนำน้ำใสๆนะคะ เราจะมาทำการแช่กวักมรกตดังที่เห็นในคลิปนี้นะคะ แช่ให้ท่วมเลยนะคะ ถ้าไม่ท่วมเราก็ต้องเทไปให้น้ำท่วม บริเวณที่หัวของกวักมรกตนะคะ เมื่อ แช่ลงไปประมาณสัก 1 ถึง 2 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะยกขึ้นมาไปผึ่งลมบริเวณที่อยู่ ตรงตะแกรงนะคะ ให้แห้งนะคะ ให้แผลแห้งเลยนะคะ น้ำท่วมแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะ ยกขึ้นมาผึ่งลมลักษณะนี้นะคะ ผึ่งลมให้แห้งนะคะ แห้งเสร็จแล้วค่อยนำไปปลูก ในหนึ่งกระถางที่รื้อออกมาเราจะได้กวักมรกต อีกหลายกระถางเลยนะคะ เมื่อผึ่งลมแห้งแล้วกระถางที่เตรียมไว้นะคะ พร้อมกับดินที่ปลูกก็มาทำการปลูก ขยายกันต่อไปนะคะ ปุ๋ยที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะใช้ปุ๋ยละลายช้าสูตร 13-13 นี่แหละค่ะ เป็นออสโมโคสนะคะ ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารให้ต้นไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับทั่วไปก็นิยมใช้นะคะ ตัวนี้ ยิ่งอยู่ตามในอาคารบ้านเรือนนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยตัวนี้ได้ไม่ต้องใส่บ่อย 2 เดือนใส่ครั้งหนึ่ง 3 เดือนใส่ครั้งหนึ่งนะคะ ปลูกเสร็จแล้วตัวนี้ได้ละ 2 กระถางนะคะ ก็เราจะปลูกให้ลักษณะหัวของกวักมรกตลอยขึ้นมาเพื่อความสวยงามโดดเด่นก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะ ก็ทำได้เหมือนกัน ตัวนี้ใส่กระถางสวยงามนะคะ หรือใครมีกระถางพลาสติกก็ใช้ได้นะคะ ก็สามารถปลูกได้เช่นกันนะคะ กระถางพลาสติกแบบนี้ ก็สะดวกในการยกการย้ายที่นะคะสำหรับกระถางพลาสติก ส่วนหัวเล็กๆนะคะ หัวเล็กๆที่ มีหัวกลมๆสวยงามแบบนี้เราก็จะใส่แก้วโชว์หัวโชว์โขดเขาขึ้นมาก็จะมองดูสวยงามไปอีกในลักษณะหนึ่งนะคะ ก็โดยการแช่น้ำใส่น้ำพอประมาณที่ก้นกระถางนะคะตัดแต่งรากออกแล้วก็โชว์ส่วนหัวก็จะมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะ ตัวนี้ก็จะโชว์หัวโชว์โขดของต้นไม้นะคะ ก็สวยงามตั้งประดับโต๊ะทำงานได้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะการรื้อกระถางต้นกวักมรกตออกมาปลูกใหม่ หลังจากนี้ไปนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปให้โดนน้ำฝนอีกนะคะ ฉีดพรมน้ำสัปดาห์ละครั้งก็พอนะคะ ไม่ต้องให้ชุ่มมากนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ไปลองทำกันดูนะคะ เพื่อนๆดีกว่าจะให้ต้นไม้ เน่าไปทั้งกระถางนะคะ เราจะได้เพิ่มจำนวนต้นไม้อีกนะคะ คลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์นะคะ พี่นิดก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ